เกมกำลังเริ่มครับจ่าแฮกเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อน เอาลูกแรกจ่าแฮกเสิร์ฟดีครับ Are you ready? Play. จ่าแฮกขึ้นนำอยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ ตัดขวาตาตายีเปิดได้แล้วครับมาดูลูก อือหือนึกว่าจะหยุมครับ ศูนย์ต่อหนึ่งครับตาตายีเสิร์ฟ ตัดขวาลูกลงครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าครับตาตายีเสิร์ฟไหลซ้ายจ่ายแฮกเปิดได้ครับ ลากไปห่าง ยังโมงได้ดีครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าจ่ายแฮกรามินทาเสิร์ฟตัดขวาตาตายีเปิดได้ครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าตาตายีเสิร์ฟ จ่ายแฮกเปิดซ้ายดีครับลากสวย สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าจ่ายแฮกเสิร์ฟไล่ซ้ายลูกเจิดออกข้างไปครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าครับตาตายีเสิร์ฟ พลิกเน็ตมาปะจ่าเปิดได้ เอาติดเกี่ยวครับ จ่าเกี่ยวคืน ลากมาสวย เอายังติดเกี่ยว ไม่ข้ามครับ สกอร์อยู่ที่หนึ่งเท่าจ่าแฮกเสิร์ฟ ตาตายีเปิดสวยครับ หนึ่งเท่าครับตาตายีเสิร์ฟ จ่าเปิดซ้าย ชงสวยมากครับ หนึ่งเท่า ตาตายีเปิดซ้ายแตกครับ สองต่อหนึ่งครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ไล่ขวา โอ้โหลูกออกไปนิดเดียวครับ หนึ่งต่อสองตาตายีเสิร์ฟไล่ขวา ลูกออกครับ สองต่อหนึ่งจ่าแฮกเสิร์ฟ ไล่ขวาตาตายีเปิดได้ กระโดดหยุมโอ้โห เหยียบหนักหน่วงจริงครับ หนึ่งต่อสองตาตายีเสิร์ฟ จ่าเปิดซ้าย ชงห่างครับ ยังมงดีครับ สองต่อหนึ่ง ตาตายีแตกครับ สามต่อหนึ่งจ่าแฮกเสิร์ฟ ไล่ขวาตาตายีเปิดได้แล้วครับ โบกไม่ข้ามครับ สกอร์อยู่ที่สี่ต่อหนึ่งจ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟ ตาตายีเปิดซ้ายได้ โอ้โหดูจังหวะ take ตัวเหยียบครับแรงมากครับ หนึ่งต่อสี่ครับตาตายีเสิร์ฟไล่ขวาจ่าแฮกเปิดหลังเท้าไม่อยู่ครับ สองต่อสี่ตาตายีเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดขวาไม่ข้ามครับ สี่ต่อสองจ่าแฮกเสิร์ฟ ตัดขวา กระโดดหยุมเอ้ยจ่าเกี่ยวได้ ชงห่าง โมงดีครับ สกอร์อยู่ที่ห้าต่อสองจ่าแฮกเสิร์ฟ ตาตายียังเปิดได้ครับ เอ้าลากหลุดออกข้างไปครับ จ่าแฮกเสิร์ฟครับ ไหล่ซ้ายตาตายีก็เปิดหัว สองต่อหก ตาตายีเสิร์ฟไม่ข้ามครับ หกต่อสองครับจ่าแฮกเสิร์ฟ ไหล่ขวาตาตายีเปิด หลุดออกข้างไปครับ สกอร์อยู่ที่เจ็ดต่อสองครับจ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟ ตาตายีเปิดได้ ยอดสวยครับ สองต่อเจ็ดตาตายีเสิร์ฟไล่ขวา จ่าหันหลังชง โม่งดีครับ เจ็ดต่อสอง ตาตายีเปิดได้ หยุมติดเกี่ยวไม่อยู่ครับ สองต่อเจ็ดตาตายีเสิร์ฟไล่ขวายาวๆจ่าเปิดหัวได้ ชงสวยครับ โมงไม่ข้ามครับ สามต่อเจ็ดตาตายีเสิร์ฟไล่ขวา เจ็ดต่อสาม ตาตายีเปิดหัวได้ แต่หยอดเบาๆครับ สามต่อเจ็ดตาตายีเสิร์ฟไล่ซ้าย ลูกออกครับ เจ็ดต่อสามจ่ายแฮกเสิร์ฟ ไล่ขวาตาตายีเปิดได้ ติดเกี่ยวจ่า ชงสวยครับ สกอร์อยู่ที่แปดต่อสามจ่ายแฮกรามินทาเสิร์ฟ ไล่ขวาตาตายีเปิดได้ครับลากไปห่าง กระโดดหยุมจ่ายแฮก เกี่ยวไม่ถึงครับ สามต่อแปด ไล่ซ้ายจ่ายแฮกเปิดซ้ายสวยครับ จ่ากระโดดหยุมคืนครับ แปดต่อสองจ่ายแฮกรามินทาเสิร์ฟไล่ขวา ติดเกี่ยวครับ เก้าต่อสามจ่าแฮกเสิร์ฟ ตาตายีเปิดหัวได้ สามต่อเก้า ชมเกมกันก่อนครับ เก้าต่อสามจ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟ ไล่ขวาตาตายีเปิดบีเซครับยังอยู่ไหมไม่อยู่ครับ สิบ ต่อสาม จ่าแฮกเสิร์ฟไล่ขวาอีกแล้วครับ สามต่อสิบตาตายีเสิร์ฟยอด จ่าเปิดสบายครับชงห่าง โอ้โหมงดีมากครับ ตาตายีได้แค่มองครับ สิบต่อสามจ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟ ไล่ซ้ายตาตายีแตกครับ สิบเอ็ดต่อสามจ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟ ไล่ขวา ลูกลงครับ สิบสองต่อสาม ตาตายียังสู้อยู่ไหม ยังสู้อยู่ครับ ตาตายีเสิร์ฟ จ่าแฮกรามินทาเสิร์ฟ ไล่ซ้ายตาตายีเปิดสวยครับ เอ้า เหยียบไม่ข้ามครับ สิบสามต่อสามครับสกอร์ค่อนข้างขาดครับ ตัดขวาตาตายีเปิดไม่ดีครับ ชงห่าง ตีดเกี่ยวครับ ขึ้นแท่นแน่ๆครับ ลูกเดียวเกมสิบสี่ ต่อสาม ชมเกมกันต่อครับสามต่อสิบสี่ เสิร์ฟไล่ซ้ายเจิดออกข้างไปครับ ลูกเดียวเกมครับสิบสี่ต่อสาม ตาตายีเปิดได้ สามต่อสิบสี่ จ่าแฮกยังเปิดได้ครับถึงแต้มจะนำขาดแต่ก็เน้นทุกเม็ดครับ สิบสี่ต่อสาม เสิร์ฟออกครับ ตาตายีเสิร์ฟ จ่าแฮกยังอยู่ เอาติดเกี่ยวหลังเท้า จ่าเกี่ยวหลังเท้าเตะตัดขาไม่ได้เตะครับ มิงกาลาบาเอายังอยู่ เอาจนได้ครับ สี่ต่อสิบสี่ เสิร์ฟออกหลังไปไกลครับ สี่ต่อสิบสี่เอ้ยสิบสี่ต่อสี่จ่าแฮกเสิร์ฟ ไล่ซ้ายตาตายีเปิด เรียบร้อยครับจบเกมเลยครับ จบเกมจ่าแฮกก็เดินมาจับไม้จับมือครับมาขอโทษขอโพยกันครับ เป็นภาพที่สวยงามครับผม